สวัสดีครับเมนูแคมปิ้งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่ลานแคมปิ้งสวนสุขสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับเป็นภาพบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นนะครับแล้วผมก็สัญญาว่าจะมาถ่ายภาพบรรยากาศยามเช้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าของอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะครับ ถ้าตื่นมาตอนเช้านะครับเราก็จะได้เจอกับ บรรยากาศติดน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็ สัมผัสกับธรรมชาตินะครับค่อนข้างที่จะสงบ บรรยากาศดีมากนะครับอยากให้เพื่อนๆลองมากันนะครับ ถ้าใคร สนใจมาก็มาได้นะครับลานกางเต็นท์สวนสุขสมบูรณ์นะครับ อ่างเก็บน้ำลำตะเพินจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศดีๆนะครับวิวดีๆแล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆนะครับ วันหนึ่งถ้าเราแก่ตัวไปนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศอะไรแบบนี้แล้วนะครับ เราอาจจะหมดแรงเที่ยวแล้วนะครับหรืออาจจะด้วยภาระหน้าที่อะไรก็ตามนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนได้มาลอง ใช้ชีวิตสัมผัสกับธรรมชาติดูนะครับ และเมนูแคมปิ้งของเรานะครับมื้อเช้ามื้อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำข้าวผัดไข่นะครับแล้วก็มีใส้กรอกด้วยนะ ข้าวผัดไข่เนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่ามันก็ ทำกินได้ทุกโอกาสนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกนะครับเราจะมาเริ่มทอดใส้กรอกกันก่อนนะครับ เริ่มจากการหั่นใส้กรอกก่อนนะครับ ใครอยากได้ยังไงก็ตามใจเลยนะครับผมจะใช้ทั้งหมด3อันนะ ใส้กรอกนี้ก็เลือกตามใจชอบนะครับใครชอบยี่ห้อไหนยังไงก็คือซื้อได้ตามใจเลยนะครับ พอได้ใส้กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราจะมาตั้งกระทะ เตรียมทอดกันนะครับ ผมจะใส่น้ำมันลงไปแค่นิดหน่อยพอนะครับไม่ใส่เยอะ คนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับแล้วก็ตั้งกระทะให้เริ่มร้อนนะแล้วก็ใส่ใส้กรอกลงไปนะครับ ทอดใช้ไฟกลางๆพอนะครับผมไม่กล้าใช้ไฟแรงนะครับ ใส้กรอกก็จะไหม้นะครับ และในระหว่างที่ทอดใส้กรอกนะครับผมก็จะนั่งแกะกระเทียมไปด้วยนะครับกระเทียมที่เราขโมยแม่มานะครับ ใช้สัก3กลีบก็พอนะครับไม่ต้องใช้เยอะ ทอดให้ใส้กรอกเริ่มเหลืองนะครับ แล้วแต่คนชอบว่าจะให้มันเหลืองมากเหลืองน้อยนะครับสำหรับผมก็แค่นี้ก็น่าจะพอได้แล้วนะครับ พอได้ที่แล้วนะครับเราก็จะตักออกมาพักไว้ก่อนนะครับ ใช้กระดาษทิชชู่รอง ซับน้ำมันสักหน่อยนะครับ ทิชชู่นี่เป็นทิชชู่ฟู้ดเกรดนะครับ ไม่มีอันตรายนะครับใช้ได้ นี่นะครับใส้กรอกของเราก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ก่อนนะแล้วเราก็จะมาเริ่มผัดข้าวกัน อย่างแรกนะครับผมใช้มีดกดกระเทียมให้แตกนะครับไม่กล้าเอามีดทุบนะเพราะว่ากลัวเต็นท์ข้างๆเขาจะด่าหัวเอานะครับ แล้วก็ใช้มีดซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆสักนิดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้กระเทียมนะครับ ประมาณนี้นะ ผมจะใส่ไม่เยอะนะ เพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็เปิดแก๊สตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใช้น้ำมันที่เหลือจากการทอดใส้กรอกนะครับ ผมน้ำมันมันก็จะเหลือติดก้นกระทะนิดหน่อย ในระหว่างที่รอกระทะร้อนนะครับ ผมก็จะมาเตรียมไข่ไก่นะครับ ผมจะใช้สัก2ฟองนะครับ ไข่ไก่ พอกระทะเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็เอากระเทียมที่เราทุบเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เราก็ผัดกระเทียมให้มันพอเหลืองนะครับ ให้มีกลิ่นหอมออกมานะครับ กระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ผมก็จะตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะครับ ที่เห็นผมโยนเปลือกไข่ลงไปนั้นไม่ใช่ว่าผมทิ้งลงพื้นนะครับ ผมมีถุงขยะรองอยู่นะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ ต้องช่วยเขารักษาความสะอาดสถานที่ด้วยนะครับ หลังจากใส่ไข่ลงไป2ใบแล้วนะครับ เราก็จะขยี้ไข่ให้แตกออกจากกันนะครับ เอาให้ได้ลักษณะประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำการเทข้าวของเราลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเป็นไงครับรุนแรงมากนะครับ จริงๆเราไม่ต้องเทรุนแรงแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าพอดีผมฝีมือนะฮะก็เลยต้อง โชว์ตะหลิวกระเด็นนิดนึงนะครับ ข้าวที่ผมใช้นะครับ จะเป็นข้าวที่ซื้อจากเซเว่นนะครับ มันเป็นข้าวสวยสำเร็จมาแล้วนะครับ กระปุกละประมาณ15บาทหรือไงเนี่ยนะครับ ใช้แค่กระปุกเดียวก็พอแล้วนะครับ สะดวกดีด้วยนะครับ พอเราคนข้าวกับไข่ให้เข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะครับ ผมจะทยอยใส่ลงไปทีละนิดนะครับ ผมไม่รู้ว่าต้องใส่เยอะหรือเปล่านะ ผมกลัวมันเค็มนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงทีหลังเอาได้นะ หลังจากใส่ซอสปรุงรสแล้วนะครับ เราก็จะผัดต่ออีกนิดหน่อยนะครับ ให้ มันคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราทำการผัดต่ออีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สมชื่อครับว่าข้าวผัดนะ หลังจากนั้นเราจะเพิ่มความอร่อยลงไปสักนิดหน่อยนะครับ ด้วยการใส่ผงชูรสนะครับ เพราะว่าเราไม่มั่นใจในฝีมือเรานะ ใส่ลงไปนิดหน่อยพอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็โรยน้ำตาลลงไปนะครับ ผมไม่ชอบข้าวผัดที่มันมีรสหวานมากนะ ผมก็จะใส่แค่นิดเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ผัดต่ออีกนิดหน่อยนะครับ แล้วลองชิมรสดูนะครับ ของผมผมว่ามันอ่อนเค็มไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยเอาซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเพิ่มนิดนึงนะครับ หลังจากปรุงรสเพิ่มอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะผัดต่ออีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันได้สมชื่อกับคำว่าข้าวผัดนะฮะ ผัดให้คุ้มหน่อย สำหรับคนที่ทำทานคนเดียวนะครับ ข้าวสวยเซเว่น1กระปุกเนี่ย แล้วก็ไข่ไก่2ฟองเนี่ย ผมว่ามันจะได้ข้าวปริมาณที่พอดีแล้วนะครับ และเพื่อความชัวร์นะครับ เราชิมอีกรอบนึง ก็รู้สึกว่ายังนะครับ ยังไม่เค็ม เติมอีกนะครับ เติมเรื่อยๆเลยผมอะ เติมเรื่อยๆนะครับ เติมจนกว่าจะพอใจ ขอแค่อย่าให้เป็นโรคไตก็พอนะ พอได้ที่ทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ซอยต้นหอมใส่นะครับ จริงๆผมก็ไม่กินผักหรอกนะครับ แต่ว่าอยากใส่ให้มันดูมีสีสันนิดนึงนะฮะ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับต้นหอม แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็ผัดให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ พอผัดคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนะครับหน้าตาก็ออกมาดูดีเลยนะครับพอมีสีเขียวตัดนิดนึง แล้วก็ ผมจะใส่เป็นพริกไทยป่นลงไปนะครับผมเป็นคนชอบกินพริกไทยป่นนะก็ใส่ลงไป ในข้าวก่อนเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับข้าวผัดไข่ของเรานะครับสำหรับมื้อเช้ามื้อนี้นะ ก็เตรียมตัก ใส่จานได้เลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าข้าวสวยเซเว่นกล่องเดียวจะรู้สึกว่ามันน้อยไปนะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆรวมไข่2ฟองของเราแล้วไม่น้อยนะครับ ได้จานใหญ่ๆจานหนึ่งเลยนะครับ พอตักข้าวใส่จานของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาใส้กรอกที่เราทอดไว้นะมาใส่แล้วก็ทำการแต่งจานให้มันดูน่ากินสักนิดนึงนะครับ ข้าวกับใส้กรอกลงจานเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะ หั่นแตงกวาใส่ลงไปนะครับสักลูกหนึ่ง เพื่อเป็นการแต่งจานให้ดูน่ากินด้วยนะครับ ก็เรียงลงไปเลยนะครับ พอได้แตงกวาแต่งจานแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ทำการซอยต้นหอมนะครับ โรยหน้าอีกสักนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามของจานเรา ถ้าถามว่าผมชอบกินต้นหอมไหมไม่นะครับ ทุกอย่างที่ใส่นี้เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับ ให้หน้าตามันดูน่ากินนิดนึงนะมีสีเขียวตัดกับข้าวครับ แล้วนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเมนูข้าวผัดไข่ของเรานะครับผมโรยพริกไทยลงไปอีกนิดนึงนะ แล้วก็ลมแรงด้วย พริกไทยกระจายนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเมนูข้าวผัดไข่กับใส้กรอกทอดของเรานะครับ ใช้ข้าวสวยจากเซเว่นนะครับ1กระปุกแล้วก็ไข่ไก่2ฟองนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับ หน้าตาออกมาดูดีเหมือนเดิมนะครับเราทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับช่องเรานี้สุดยอดเลยนะครับ ฝีมือจริงๆนี่นะครับ เมนูข้าวผัดไข่มื้อเช้าของ การแคมปิ้ง ที่สวนสุขสมบูรณ์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปกินข้าวผัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับเมนูแคมปิ้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า คลิปหน้าเราจะทำเมนูอะไรกินกันนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าใครสนใจจะมาที่สวนสุขสมบูรณ์นะครับมาได้นะครับ หาพิกัดได้ใน Google Map นะครับไม่ยากเลยนะครับพิมพ์สวนสุขสมบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่กางเต็นท์ก็จะเป็นลานหญ้านะครับ สะดวกสบายนะครับมีห้องน้ำอะไรพร้อมหมดทุกอย่าง จอดรถลงของกางเต็นท์ได้เลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินที่นี่นะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ ฝากทุกคนติดตามช่องเมนูแคมปิ้งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ